สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ห่าง สิบเก้า ปี เข้าได้กับลูก เอส วรฤทธิ์ ตาดี เห็นผูกข้อมือหมั้นหมาย เอส วรฤทธิ์ ครองรักพี่ฉอด เข้าได้ดีกับลูกติด ฝ่ายชาย ตอบประเด็นตาดี เห็นผูกข้อมือหมั้นหมาย วันนี้เราจะพาทุกท่านมาส่องชมหน้าลูกชาย เอส วรฤทธิ์ ที่น้อยคนจะเคยเห็น ที่หวานใจดีเจพี่ฉอดนั้นรักและดูแลอย่างดี เรียกได้ว่าเป็นอีกคนในวงการบันเทิงที่ผันตัวมาทำงานเบื้องหลังสำหรับเอส วรฤทธิ์ วัยเจรนัย อดีตพระเอกแห่งยุคที่เข้าสู่วงการบันเทิงจากผลงานโฆษณา มีผลงานโดดเด่นเช่น Coffee Mate คู่กับครีมเปรมสินี รัตนโสภา จากนั้นเล่นละครกับค่ายยูมาทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสาม ปัจจุบันเป็นผู้ควบคุมสายงานการผลิตละครของช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ร่วมกับดีเจชื่อดัง ดีเจพี่ฉอด ผู้อำนวยการสร้างสายงานผลิตละคร และพี่เล็กบุษบาดาวเรือง ผู้อำนวยการสร้างสายงานผลิตละคร บริหารร่วมกับเอชามีเดีย ร่วมกับพี่ฉอด สายทิพย์ มนตรีกุล ณ อยุธยา และในชีวิตส่วนตัว เอส วรฤทธิ์ ในวัย สี่สิบสี่ ปี ได้คบหากับดีเจพี่ฉอด ในวัย หกสิบห้า ปี และถึงทั้งคู่จะไม่ออกมาบอกว่าสถานะตอนนี้คืออะไร แต่จากภาพที่ออกมาก็พอจะรู้กันดีอยู่แล้ว อายุที่ห่างกันเกือบ สิบเก้า ปี ดูจะไม่เป็นผล เพราะความสัมพันธ์ของทั้งคู่ที่คบหาดูใจกันมานานเกือบ สิบ ปีแล้ว และปัจจุบันมีลูกชายชื่อ ต้นวรกิจ ไวยเจรนัย ซึ่งเป็นลูกชายของพี่ชาย เอส วรฤทธิ์ อย่างไรก็ตาม มีหลายคนไม่รู้ว่า เอส วรฤทธิ์ นั้นมีลูกชายชื่อ ต้นวรกิจ ไวยเจรนัย ซึ่งเป็นลูกชายแท้ๆของพี่ชาย แต่ด้วยความผูกพันที่ดูแลกันมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก เอส วรฤทธิ์ จึงรักมาก และให้เรียกว่าพ่อมาตั้งแต่ยังเล็กๆ แถมต้นวรกิจยังสนิทกับดีเจพี่ฉอดมากๆ เรียกได้ว่าไปไหนมาไหนต้องแชะภาพคู่ร่วมเฟรมกันตลอด งานนี้ต้นวรกิจไวยเจรนัยจะหล่อได้พ่อขนาดไหน เราไปชมพร้อมๆกันเลย ดีเจพี่ฉอดโพสต์แจงหลังมีภาพควงเอส วรฤทธิ์เข้าพิธีบายสีจนหลายคนเข้าใจผิดไปว่าเข้าพิธีแต่งงาน เล่นเอาหลายคนฮือฮาและเข้าใจว่าเป็นงานแต่งงานเมื่อเห็นภาพพี่ฉอดสายทิพย์กับหนุ่มเอส วรฤทธิ์เข้าพิธีบายสีสู่ขวัญผูกข้อไม้ข้อมือด้วยกันที่ประเทศลาว ล่าสุดดีเจพี่ฉอดชี้แจงผ่านอินสตาแกรมภาพนั้นเป็นทริปของกินเวฟมาทำงานด้วยกันพร้อมทีมงาน โดยได้เข้าพิธีบายศรีกันทั้งคณะ มาทำงานนะคะ นี่คือทริปออกจากสองดีเจคือดีเจพี่เฟียสและดีเจน้องปอที่นั่งหน้าแป้นแลนอยู่แล้ว ยังมีลูกทิปอีก สามสิบ คน พร้อมทั้งทีมงาน และที่ทำบายศรีทางประเทศลาวทำพิธีผูกข้อไม้ข้อมืออวยพรให้ทั้งคณะเลยนะคะ อย่าด่วนสรุปอะไรไปไกล ห้าห้าห้า งงค่ะ ขำๆละกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ